พุทธศาสนิกชนชาวน่านร่วมทำบุญประเพณีทำบุญถวายสลากภัต วัดช้างค้ำวรวิหาร ประจำปีพุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดช้างค้ำวรวิหาร อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน สำนักงานเทศบาลเมืองน่าน จัดงานพิธีทำบุญถวายสลากภัต วัดช้างค้ำวรวิหาร ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีนายกกฤชเพชร เพชรบูรณนิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยนายสุรพล เธียรสูตร นายกเทศมนตรีเมืองน่าน หัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักเรียนในเขตเทศบาลเมืองน่าน นำสลากภัต ก๋วยสลาก เข้ามาถวายร่วมทำบุญถวายทานสลากภัต ประเพณีถวายสลากภัตเป็นประเพณีที่เก่าแก่และสำคัญของชาวล้านนาที่มีมาตั้งแต่พุทธกาลที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร หรือเป็นวัดอารามหลวงที่ได้จัดงานประเพณีถวายสลากภัต หรือต่วยสลากเป็นวัดแรกของจังหวัดน่าน ด้วยคณะศรัทธาต่างๆในเขตเทศบาลเมืองน่าน และหน่วยงานราชการต่างๆ ได้จัดถวายทานสลากภัต ซึ่งการถวายทานสลากภัตเป็นการทำบุญที่ไม่สามารถเจาะจงถวายพระสงฆ์หรือสามเณรรูปใดรูปหนึ่งเป็นผู้ให้พร เนื่องจากเป็นการทำบุญที่แตกต่างจากการทำบุญถวายสิ่งของทั่วไป และมีการจับสลากรายชื่อของผู้ถวายก๋วยสลาก พระภิกษุสามเณรรูปไหนจับสลากได้ก็จะกล่าวอนุโมทนาและให้พร สำหรับประเพณีทำบุญถวายทานสลากภัต วัดช้างค้ำวรวิหาร พระอารามหลวง เป็นงานบุญประเพณีทานสลาก ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี ถือเป็นประเพณีของคนล้านนาที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นนั้นๆ การถวายทานก๋วยสลากภัต ถือว่าผู้ทำบุญเป็นคนโชคดี ทั้งผู้รับและผู้ให้ ซึ่งต้องจัดขึ้นที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร เป็นวัดของเจ้าผู้ครองนครน่าน ซึ่งในสมัยโบราณเป็นวัดแรกเริ่มต้น จากนั้นวัดอื่นๆจึงจัดถวายทานได้ ภาพข่าวประสิทธิ์2เมืองแก่นจังหวัดน่าน รัชนีศรีพลรายงาน News24 สถานีประชาชน